นี่คือแบรนด์ของแต่งบ้านจากเสื่อกกที่สร้างรายได้ให้กับชุมชนกว่า100ชีวิตมาทำความรู้จักกับแบรนด์ THORR's กันค่ะ
เกิดจากความตั้งใจที่อยากจะพัฒนางานหัตถกรรมร่วมสมัยที่เราเห็นตั้งแต่เด็กๆ เพราะว่าพื้นเพเป็นคนจังหวัดอำนาจเจริญค่ะ ยากทุกจุดเลย <laughs> คืองานคราฟต์มันเป็นผลลัพธ์ของการพัฒนาคน เพราะฉะนั้นสิ่งที่ยากที่สุดในการทำงานคราฟต์มันคือการพัฒนาคนให้เข้าใจให้เปิดรับให้กล้าที่จะทดลองสิ่งใหม่ๆ ไม่เฉพาะคนทอช่างทอนะคะหมายถึงเราด้วย มันต้องมีการปรับจูนหาสมดุลของการสื่อสารกันที่จะทำให้มันเกิดขึ้นได้ พี่มีคนทอเริ่มต้นแค่2คน จนปัจจุบันก็มีเป็นร้อยค่ะ ซึ่งมีเป็นร้อยนี่หมายถึงมีตั้งแต่แบบเกษตรกรที่เราสนับสนุนให้ปลูกกก เรารับซื้อในราคาที่เป็นธรรม โดยการกำหนดสเปคพัฒนาการปลูกพัฒนาพันธุ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ร่วมกัน แล้วก็ส่วนที่เป็นช่างทอตีว่าประมาณ 50-60 กี่ค่ะ กี่ก็คือเครื่องทอที่เป็นทอมือ ซึ่ง1กี่จะใช้ 1-2 คนทอ ก็ตีว่าราวๆแบบ 4-5 หมู่บ้าน แล้วก็มีคนทอเกือบร้อย ภูมิใจนะคะ พี่คิดว่าดีไซน์ที่ดีคือดีไซน์ที่สวยใช้งานได้จริงขายได้ มากไปกว่านั้นมันต้องสร้างประโยชน์ให้กับชุมชนสังคม เพื่อให้เด็กรุ่นใหม่ๆที่อีสานก็เห็นว่าผู้หญิงผู้สูงอายุแม่เขาหรือญาติพี่น้องเขาสามารถทำงานหัตถกรรมและดูแลตัวเองได้ เป็นการส่งเสริมบทบาทของผู้หญิงในครอบครัวให้รู้สึกว่าเราพึ่งพาตัวเองได้